วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง
เที่ยวสนุกสนานและร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงณวัดป่าอ้อ ตำบลป่าอ้อ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมหรสพสมโภชตลอดงาน คืนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง และดิ้นสุดมันไปกับรถแห่ใหญ่ครับซอย บอยพลาซ่า และเอ็กต้าอุทัยธานี
ส่งกลิ่นหอมหวนรันชวนใจ แตกกิ่งก้านใบทางแรงอารมณ์ ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อมาแลงมาดมทั่วทั้งป่า
คืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง และชมการประกวดนางนพมาศส่งท้ายความมันกับรถแห่ใหญ่ครับซอยบอยพลาซ่า ร่วมกับเอ็กต้าอุทัยธานี
คืออัคราลงกาคลายตาพญาเพิ่นอาจารย์ประโลกเป็นนานนางฟังกันลงทางพลาพวกข้าดังดินถึกเล่นเงาทนวัดเริ่มขาวความหลังครั้งเก่า
เปิดจองร้านค้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จัดงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลป่าอ้อ คณะกรรมการวัดป่าอ้อ สนับสนุนโดยนายชนะจุลานนท์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าอ้อ และกำนันดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำนันสมควรคูณป้อง และพระอาจารย์เอกลักษณ์ทิตตปัญโย เจ้าอาวาสวัดป่าอ้อเที่ยวให้สนุกสนานร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดป่าอ้อ ตำบลป่าอ้อ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี
ของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้แกดีนะนะของแท้แท้หวาของแท้ละของแท้ของแท้ละของแท้ของแท้ละของแท้แท้หวาแกดีนะของแท้แท้หวาของแท้แท้หวา